สวัสดีค่ะ ชื่อพลอยนะคะ เป็น Living Creator ประจำโครงการ Park Origin พร้อมพงษ์ค่ะ วันนี้นะคะพลอยจะพามาชมโครงการค่ะ ตามพลอยมาเลยค่ะ ค่ะสำหรับ Park Origin พร้อมพงษ์นะคะ จะเป็นคอนโดหรูนะคะ ใจกลางพร้อมพงษ์ค่ะ จะมีพื้นที่ขนาด สิบ ไร่เลยนะคะ โดยโครงการของเราค่ะ จะมีทั้งหมด หก อาคารค่ะ โดยอาคารที่ หนึ่ง นะคะ จะเป็นในส่วนของร้านอาหารแล้วก็ร้านกาแฟค่ะ ชื่อว่าจินคาเฟ่นะคะ and Restaurant จะเป็นร้านอาหารสไตล์ลอนดอนค่ะ โดยสำหรับอาคารที่อยู่อาศัยนะคะ จะตั้งแต่อาคารที่ สอง ไปจนถึงอาคารที่ หก เลยค่ะ ของเราจะเป็นคอนโด high-rise นะคะ ก็สำหรับวันนี้ค่ะพลอยจะพาไปชมห้องตัวอย่างและ Facility ที่อาคารที่ หก นะคะ เดี๋ยวตามพลอยมาเลยค่ะ นี่เลยสำหรับโครงการนะคะของเราจะสามารถเข้าออกได้ทั้งฝั่งถนนสุขุมวิท ยี่สิบสอง แล้วก็ถนนสุขุมวิท ยี่สิบสี่ นะคะ ทางโครงการจะอยู่ใกล้กับ M District เลยค่ะ ก็จะประกอบไปด้วย Emporium M Quartier แล้วก็ M Sphere ค่ะ แล้วก็ทั้งนี้นะคะ โครงการของเรามีรถ shuttle bus กับ shuttle van ค่ะ ที่คอยรับส่งลูกค้านะคะ โดยเริ่มตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้ายาวๆไปจนถึง สี่ทุ่มเลยค่ะ ระวังรถนะคะ อ๋อ sorry ค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นวันธรรมดานะคะ ทางเรานะคะจะมี shuttle bus กับ shuttle van ที่คอยรับส่งทุกๆ สิบห้า นาทีค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์ค่ะ จะคอยรับส่งทุกๆ ครึ่งชั่วโมงเลยค่ะ แล้วก็ถัดมาค่ะสำหรับอาคารที่ หก ตรงนี้นะคะจะเป็นในส่วนของห้องประชุมค่ะ แล้วก็ทั้งนี้เรายังมี outdoor deck นะคะ ที่เป็น co-working space ที่ให้ลูกบ้านค่ะ สามารถนั่ง take view นั่งทำงานได้เลยค่ะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวอาคารกันนะคะ ค่ะ Thank you sir ค่ะ เข้ามาภายในตัวอาคารนะคะ ทางทุกคนก็จะพบกับล็อบบี้นะคะสำหรับนั่งพักคอยค่ะ แล้วก็ถัดมาค่ะ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของทางพี่ reception ค่ะ หรือว่าเป็นนิติของเราเองนะคะ จาก Crown Residence ค่ะ ถัดมาค่ะ เดี๋ยวพลอยจะพาเข้าไปชมในตัวอาคารนะคะ ทางโครงการค่ะใช้เป็นระบบ face scan ค่ะ เพื่อความปลอดภัยของทางลูกบ้านทุกท่านนะคะ เชิญเลยค่ะ เดินเข้ามาด้านในค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของลิฟต์ผู้โดยสารนะคะ จะมีทั้งหมด หก ตัว เอ้ยจะขอโทษค่ะ จะมีทั้งหมด สี่ ตัวเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ เดี๋ยวพลอยจะพาขึ้นไปชมชั้น top floor ของเรานะคะ จะเป็นสระว่ายน้ำค่ะ ก็สระว่ายน้ำของสำหรับอาคารที่ หก นะคะ จะสามารถเห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วก็เป็นสวนของบางกระเจ้าสมุทรปราการค่ะ ก็สำหรับสวนบางกระเจ้าตรงนี้นะคะ นับว่าเป็นปอดของกรุงเทพแล้วก็สมุทรปราการเลยค่ะ ใช่ ใช่ ค่ะ ก็ในในส่วนของสระว่ายน้ำนะคะของเรามีอ่าโซนที่เป็นเป็นจากุชชี่ค่ะจะอยู่ทางฝั่งซ้ายมือแล้วก็ทางฝั่งขวามือจะเป็นในส่วนของอ่า kids pool นะคะสระว่ายน้ำก็จะกว้าง ยี่สิบคูณห้าเลยค่ะแล้วก็มีความลึก หนึ่งจุดสาม เมตรค่ะก็จริงๆแล้ว Facility ของทุกๆอาคารนะคะเราจะมีอ่าสระว่ายน้ำอยู่ที่ชั้น top floor ของแต่ละอาคารเลยแล้วก็จะเป็นในส่วนของฟิตเนสแล้วก็จิมค่ะถ้าฟิตเนสกับจิมเนี่ยก็จะอยู่ชั้นรองลงมาของอาคารนั้นๆค่ะแต่สำหรับอาคารที่หกค่ะจะมีความพิเศษหน่อยของเราจะมี outdoor gym นะคะที่อยู่ที่ชั้นเจ็ดค่ะใช่ โอเคค่ะถึงแล้วค่ะสระว่ายน้ำของเราค่ะ ก็จะใช้ระบบ face scan เหมือนกันนะคะ ค่ะ นี่ค่ะตามพลอยมาเลยค่ะ ก็สระว่ายน้ำที่นี่นะคะจะเป็นระบบน้ำเกลือนะคะแล้วก็ถัดไปค่ะทางด้านหน้าตรงนี้เลยเป็นบางกระเจ้าสมุทรปราการค่ะแล้วก็แม่น้ำเจ้าพระยาทั้งนี้นะคะลูกบ้านสามารถว่ายน้ำไปด้วยแล้วก็มานั่ง take view ไปด้วยนะคะแล้วก็ถัดมาค่ะตรงฝั่งขวามือค่ะตรงนี้ค่ะจะเป็นในส่วนของอ่า outdoor deck ค่ะตรงนี้ลูกบ้านสามารถนำอาหารเข้ามาทานนะคะมานั่งจิบน้ำผลไม้อะไรจากทางตรงนี้ได้เลยค่ะแล้วก็ถัดมาค่ะตรงนี้วิวสวยแล้วก็ดีไฮไลท์มากๆเลยค่ะ ตรงนี้ค่ะจะเป็นศูนย์ประชุมสิริกิติ์ค่ะแล้วก็ถัดไปค่ะจะเป็นสวนเบญจกิติพาร์คนะคะซึ่งทางโครงการนะคะถ้าออกจากซอยที่ ยี่สิบสอง แล้วก็ลัดออกไปซอยสุขุมวิท สิบหก ค่ะจะทะลุถึงถนนอโศกตรงทางด้านนั้นได้เลยค่ะ ใช่ค่ะทางด้านหน้านี้เลย ค่ะ ถัดไปค่ะเดี๋ยวพลอยจะพาไปชมห้องตัวอย่างก่อนนะคะก่อนที่เราจะไปดูชั้นฟิตเนสกันนะคะตามพลอยมาเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็ทางโครงการนะคะก็จะเปิดเพลงช้าเป็นเพลงแจ๊สแบบเบาๆค่ะเพื่อให้ลูกบ้านนะคะรู้สึกผ่อนคลายเวลามาว่ายน้ำหรือว่ามานั่ง take view ค่ะ ใช่เดี๋ยวพลอยจะพาไปชมห้องตัวอย่างที่ชั้น สิบสาม ก่อนนะคะห้องนี้จะเป็นการตกแต่งสไตล์ของ J Japandi Modern ค่ะจะเป็นห้องสำหรับคุณผู้หญิงเป็นอีกห้องหนึ่งที่ส่วนตัวนะคะพลอยชอบมากๆเลยค่ะห้องนี้ ค่ะ โอเคค่ะ นี่ค่ะถ้าเกิดว่ามองจากฝั่งตรงนี้ค่ะจะเป็นถนนสุขุมวิทนะคะนี่เลยวิวดีมากๆเลยค่ะ ค่ะ ค่ะ ในส่วนของลิฟต์นะคะก็มาไวมากๆเลยเรามี provide ไว้ให้ทั้งหมด สี่ ตัวเลยค่ะสำหรับอาคารที่ หก อ๋อแล้วก็พลอยเกือบลืมไปเลยค่ะเรื่องที่จอดรถค่ะถ้าเป็นอาคารที่ หก นะคะจะจอดในตัวอาคารค่ะโดยจะเริ่มตั้งแต่ชั้น สอง ไปจนถึงชั้น หก เลยถ้าสำหรับอาคารที่ สี่ และอาคารที่ ห้า ค่ะจะจอดอยู่ชั้นใต้ดินค่ะก็จะมีทั้งหมด สี่ เลเวลเลยค่ะก็ลูกบ้านสามารถเลือกจอดได้เลยนะคะค่ะ ก็ถ้าเป็นในส่วนของ Park Origin พร้อมพงษ์ค่ะจะมีชาวต่างชาติฝั่งยุโรปนะคะที่เข้ามาพักอาศัยอยู่เยอะแล้วก็จะมีชาวญี่ปุ่นค่ะถ้าเกิดว่าลูกบ้านกังวลเรื่องที่จอดรถนะคะจะไม่ต้องกังวลเลยนะคะเพราะว่าลูกลูกค้าที่เป็นชาวญี่ปุ่นนะคะจะมีรถบริษัทนะคะคอยมารับส่งค่ะ ใช่ก็ถึงแล้วค่ะชั้นที่ สิบสาม ของเรานะคะจะเป็นห้องตัวอย่างค่ะ โอเค เชิญเลยค่ะ เชิญเลยนะคะ ว้าว ห้องนี้เลยค่ะ ด้วยส่วนตัวนะคะพลอยจะชอบห้องนี้มากๆเลยมีความพิเศษตรงที่ว่าเราตกแต่งในธีมของ Japandi Modern ค่ะจะเป็นการผสมผสานนะคะระหว่างกลิ่นอายความเป็นญี่ปุ่นค่ะมีการใช้โทนสีที่เป็นสีเหลืองนะคะที่ที่ดูอบอุ่นมากๆเลยแล้วก็มีการใช้ อ่าดอก ดอกคาโนล่าค่ะซึ่งดอกคาโนล่าตรงนี้นะคะจะเป็นอาดอกไม้ของประเทศญี่ปุ่นค่ะซึ่งดอกคาโนล่านี้นะคะจะเบ่งบานในช่วงเดือนพฤษภาคมค่ะที่กรุงโยโกฮาม่าของประเทศญี่ปุ่นค่ะใช่แล้วก็ห้องนี้นะคะจะแต่งออกมาในธีมของคุณผู้หญิงค่ะจะเป็นแม่บ้านญี่ปุ่นที่เป็นสาวโสดนะคะแล้วก็มีกิจกรรมยามว่างค่ะชอบไปนั่งปิกนิกปลูกต้นไม้จัดสวนนะคะอะไรต่างๆเลย ใช่ค่ะดูสวยงามมากๆเลย ใช่ค่ะ แล้วก็ถัดมาค่ะในส่วนของ restroom นะคะของเราค่ะแยกโซนแห้งแล้วก็โซนเปียกนะคะตามสไตล์ของชาวญี่ปุ่นเลยค่ะใช่แล้วก็ห้องนี้นะคะ ค่ะก็สำหรับโครงการ Park Origin พร้อมพงษ์ของเรานะคะจะเป็น park แรกนะคะที่เป็น segment Luxury Condominium ค่ะโดยทางโครงการนะคะจะมีห้องหลาย room type เลยซึ่งห้องเริ่มต้นของเรานะคะจะเป็นห้องสตูดิโอก็คือห้องนี้เลยค่ะที่มีขนาด ยี่สิบแปด ตารางเมตรนะคะแล้วก็ยังมีห้องที่เป็น two two bed one bath แล้วก็ two bed two bath นะคะแล้วก็ยังมีห้อง duplex ด้วยค่ะที่เป็นห้องสองชั้นแล้วก็ยังมี room type penthouse ด้วยนะคะเดี๋ยวต่อไปค่ะพลอยจะพาไปชมฟิตเนสของเรานะคะโดยจะอยู่ที่ชั้นเจ็ดค่ะเดี๋ยวตามพลอยมาเลยนะคะ เชิญเลยค่ะ ค่ะ ก็สำหรับฟิตเนสค่ะ โดยอาคารที่ หก เนี่ยค่ะจะมีความพิเศษมากๆเลย ฟิตเนสของเราจะมีทั้ง indoor แล้วก็ outdoor ค่ะ เดี๋ยวพลอยจะพาไปชมที่ชั้น เจ็ด นะคะ นี่เลย นี่ค่ะ ถ้าเกิดว่ามองวิวจากตรงนี้ค่ะ ขณะที่เรายืนรอลิฟต์ลูกบ้านนะคะ ยังสามารถเห็นสวนขนาดใหญ่ของเราค่ะ ซึ่งสวยมากๆเลยนะคะ ตรงนี้ร่มรื่นมากเลย ค่ะ ไปกันเลยค่ะ ก็สำหรับลิฟต์นะคะ ชั้นฟิตเนสค่ะ ลูกบ้านสามารถกดที่ชั้น F ได้เลยนะคะ คือย่อมาจากฟิตเนส S คือ Swimming Pool ค่ะ และ P คือ Parking นะคะ แล้วก็ G คือชั้น Ground Floor ค่ะ ใช่ ค่ะ ถึงแล้วค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากฟิตเนสภายในที่เป็น indoor ก่อนนะคะ ทางโครงการของเรานะคะ provide ให้เป็นทั้งอ่า machine ค่ะ ตรงนี้เลยนะคะ ซึ่งลูกบ้านสามารถเล่นได้เลย แล้วก็ทางฝั่งทางขวามือพลอยค่ะ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของ weight training ค่ะ แล้วยังมี cardio นะคะ เป็นห้องโยคะ แล้วก็ลูกบ้านสามารถเรียนเต้นได้ด้วยค่ะ จากทางห้องนี้ค่ะ นี่เลยค่ะ แล้วก็เรายังมี co-working space เล็กๆนะคะ เอาไว้ให้ลูกบ้านนั่งทำงานหรือว่านั่งอ่านหนังสือค่ะ เดี๋ยวตามพลอยมาเลยนะคะ นี่ค่ะ ห้องนี้ค่ะเป็นห้องโยคะ แล้วก็เป็นห้องสำหรับเรียนเต้นนะคะ แล้วก็ถัดมาค่ะ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของ outdoor deck นะคะ ลูกบ้านสามารถจ็อกกิ้งได้เลยค่ะ หรือจะสามารถนั่ง take view รับธรรมชาติจากตรงนี้ได้เช่นกันค่ะ เชิญเลยนะคะค่ะค่ะ และก็สำหรับโครงการ Park Origin พร้อมพงษ์ของเรานะคะ ตอนนี้นะคะเรามีโปรโมชั่น Combo Set นะคะที่ร่วมกันกับทาง ไลน์ Pay ค่ะ เป็นโครงการ Origin Combo Set ค่ะ ที่ร่วมกันกับทาง ไลน์ Pay นะคะ ซึ่งลูกค้านะคะจะได้รับคะแนนสูงสุดที่ ห้าหมื่น point ค่ะ โดย หนึ่ง point จะเท่ากันกับ หนึ่ง บาทนะคะ อันนี้เป็น Combo Set ที่ หนึ่ง นะคะ และ Combo Set ที่ สอง ค่ะ จะเป็นโปรโมชั่นค่าส่วนกลางอยู่ฟรี หนึ่ง ปีค่ะ และ Combo Set ที่ สาม ค่ะ จะเป็นห้องแต่งครบพร้อมเฟอร์นิเจอร์เลยค่ะ ถ้ายังไงพลอยฝากโครงการ Park Origin พร้อมพงษ์ของเราด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ